ไกด์สงครามชิงปราสาทประจำวันอาทิตย์ปราสาทแห่งขุมนรกของคริสนะครับถือว่าเป็นปราสาทที่ไม่ได้แยกกายภาพหรือเวทนะครับขอแค่เป็นตัว damage เดี่ยวที่แรงๆโดยจะบอกว่าเป็นปราสาทที่ยากที่สุดนะครับสำหรับสายฟรี 100% นะก็คือว่ามันจำเป็นจะต้องใช้ตัวละครที่ damage แรงๆที่เป็นตัวละครเป้าเดี่ยวซึ่งผมไม่ค่อยแนะนำนะครับต่อให้เป็นสายฟรีก็ไม่ควรจะใช้จูปี้หรือว่าเจ้ายูริเพราะว่ามันจำเป็นจะต้องเจาะ2รู ก็จะแนะนำตัวแรกนะครับตัวละครสายฟรีที่น่าจะมีนะครับก็คือมันจะเป็น login 20 วันนะครับซือเซอินได้มาฟรีนะเป็นตัวเป้าเดี่ยวสายกายภาพ ที่โจมตีเป้าเดี่ยวได้แรงแล้วก็ cooldown น้อยนะครับคือ 38 วินะ1เป้าหมาย 460% จะมี passive ในการเพิ่มอัตรา critical นะครับทำให้บิวของง่ายขึ้นแล้วก็จะมีลดทอนเวทก็คือต้าน damage เวทนะครับแต่ว่าเนื่องจากเจ้าคิดมันโจมตีเป็นกายภาพนะครับตรงนี้จะไม่มีผลจริงๆแล้วจะมีผลตอนไปสู้กับมังกร และการโจมตีไม่ว่าจะเป็นการโจมตีแบบใดนะครับเมื่อครบ 3 ครั้งเนี่ยจะสร้าง damage เพิ่มเติมอีก 100% และอีกตัวละครหนึ่งที่ถ้าเกิดเป็นสายฟรีนะครับแล้วก็ไม่ได้ดวงดีแบบ wishlist ไว้แล้วได้นะก็จะเป็นเจ้าปาสคาลที่ damage จะเป็นขั้นกว่าจะเป็น damage เวทนะครับโจมตีเป้าเดี่ยวแรงด้วย skill นี้นะครับความหายนะของยักษ์นะครับโจมตี 315% แล้วก็จะเป็นปรับอัตรา critical 50% ตั้งต้นทำให้บิวของได้ง่ายเช่นกันแล้วก็ไม่สนป้องกัน 65% นะครับปัจจุบันถือว่าเป็นตัวตีเป้าเดี่ยวที่แรงที่สุด จะเห็นได้ว่ามี cooldown ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าจะ reset ได้ด้วยอีก skill นึงนะครับก็คือประตูสู่ความมืด cooldown 60 วิเมื่อใช้ skill นี้จะเป็นการ reset cooldown ของความหายนะของยักษ์ แล้วก็เมื่อใช้นะครับจะเป็นการต้านทาน damage 1 hit ด้วย passive ก็จะเป็นการเพิ่ม damage ให้ตัวเองล้วนๆนะครับเพิ่ม damage เวทแล้วก็เพิ่มความเสียหาย critical ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมน้อยนะครับถ้าเกิดได้ปัสคามาใช้แทนเซอินได้เลย อีก 2 ตัวละครที่สำคัญนะครับก็จะเป็นเจ้าลีโอนะครับในการต้าน death ตัวมันเองมี damage 3เป้าแล้วก็เป้าเดี่ยวถือว่าช่วยสร้าง damage นะครับแล้วก็เคลียร์ wave ได้ อีกตัวหนึ่งเป็น mechanic เริ่มต้นสำหรับสายฟรีนะครับก็คืออสุราการทำงานของปราสาทนี้คล้ายๆกับการตีไฮด้านะครับก็คือเจ้าคิสเนี่ย มันจะแปะ death นะครับกันด้วยรีโอไปแล้ว อีกการหนึ่งก็คือลุกกับชาชเลอร์ที่เป็นลูกน้องมันนะครับถ้าเกิดเราไปโจมตีใส่ 2 ตัวละครเนี้ยคิสนะครับจะเป็นการลด cooldown skill ดังนั้น mechanic ก็คือการล็อกเป้าไปที่คิสเท่านั้นนะครับก็คือต้องใช้เจ้าอสุราในการแปะมุ่งมั่นโจมตีนะครับใส่เจ้าคิส เพื่อให้ตัวละครที่เหลือนะครับโจมตีใส่เจ้าคิสเพียงตัวเดียว ท่านี้ยังมีความสามารถเพิ่มเติมก็คือในการลดพลังป้องกันได้ด้วยนะ ตัวไม่ได้ยังมีความสามารถเสริมในการสร้างโล่ให้กับทั้งทีมได้แบบเดียวกับอีวาน แต่แน่นอนว่าการใช้อสุราเป็นแค่ mechanic ตั้งต้นสำหรับคนที่ไม่ได้มีงบนะครับในการสร้างอุปกรณ์ ที่ทำให้ตัวละครหลักที่เป็น damage นะครับมีค่าตัวที่เป็นโจมตีจุดอ่อนนะครับถึง 100% ได้ ถ้าเกิดทำตัว damage หลักเป็นโจมตีจุดอ่อน 100% ได้เมื่อไหร่นะครับก็ไม่จำเป็นต้องใช้อสุราในการแปะล็อกเป้า ที่มันจะเล็งไปที่ตัวที่ HP ต่ำสุดในขณะนั้นนะครับซึ่งเป้าหมายก็จะเป็นเจ้าคิสเพราะว่าคิสจะปรากฏตัวแบบ HP นะครับลดลง สำหรับปราสาทนี้จะต้านเฉพาะ 5 เป้านะครับเพราะฉะนั้นจริงแล้ว 3 เป้าใช้ได้ แต่ว่า 3 เป้าก็ไม่ควรใช้เพราะว่ามันจะเป็นการไปลด cooldown skill ให้กับเจ้าคิสอยู่ดี เพราะฉะนั้นสุดท้ายก็จะเป็น damage 1เป้าเท่านั้นนะครับ จริงๆแล้วเจ้าคริสนะครับ damage มันไม่ได้เยอะมากหรอกก็คือจะมีท่าเดี่ยวนะครับที่8 death ท่าหมู่นะครับที่8 death ทุกท่ามัน8 death หมดก็คือกัน death หมดแล้ว แต่ว่านั่นแหละถ้าเกิดเราไปตีโดนเจ้า2ตัวเนี้ย มันก็จะเป็นการทำให้เจ้าคริสออก skill ได้บ่อยนะครับ เจ้าคริสเองก็เป็น Seven Knights นะครับก็คือจะมีคลุ้มคลั่งนะครับเข้า turn ช้า 30 turn เพิ่ม damage 50%นะครับ40 turn 100 50 turn 150 แล้วก็ 55 turn 200 กับ 60 turn 500% ฉะนั้นความยากจริงของปราสาทนี้คือการที่เคลียร์ wave 1 กับ wave 2 ช้านะครับ นั่นเพราะว่าโดยหลักการแล้วนะครับมันให้เราใช้ตัวที่เป็น damage เป้าเดี่ยวซะส่วนมาก ทีมแรกจะเป็นทีมตัวละครฟรีล้วนๆก่อนนะครับ อย่างที่บอกนะเซอินเป็นตัวแจกนะครับ 20 วัน ก็สำหรับเจ้าการบิวของเจ้าเซอินนะก็คือเรื่องของการทำอุปกรณ์นะครับ เจาะ4รู เซตอัตรา critical นะครับ โดยชิ้นอาวุธจะเป็น damage critical ได้ แต่ว่าทำที่เป็นเนื้อในนะครับให้มีอัตรา critical รวมนะครับ ให้เกิน 65%ขึ้นไปเพื่อไปรวมกับ passive 35%เป็น 100 หรือกรณีที่เกิดอัปเกรด skill นะครับ มันจะตั้งต้นที่ 41 ก็ทำแค่ 59%ก็ได้ ส่วนตัวแหวนใช้เป็นเพิ่ม damage 2% รีโอกันเดสนะครับ ก็เอาแค่ยืนไหวอุปกรณ์ก็จะเป็นเซตบล็อกนะครับ HP เปอร์เซ็นต์แล้วก็อัตราบล็อกแหวนบล็อก อสุราจะพิเศษหน่อยนะครับในการทำอุปกรณ์ก็คือต้องทำอัตราโจมตีจุดอ่อนให้เกิน 30%ขึ้นไปเพื่อรวมกับ passive 70%ให้เป็น 100 เพราะมันจะเป็นจะต้องโจมตีเข้าคริสแบบ 100%นะครับ เซตอุปกรณ์แนะนำแบบไม่ต้องใช้งบเยอะหน่อยนะครับ ก็จะเป็นอสุราที่ไม่ได้เจาะรูนะ ก็จะเป็นเซตบล็อกก็แหละ แล้วก็เอาเฉพาะชิ้นที่เป็นอาวุธนะครับ อัตราโจมตีจุดอ่อนเป็น op หลักนะครับ บวก 15 จะได้ 28%แล้วก็หาตัวที่เป็นอัตราโจมตีจุดอ่อนนะครับใน option รองเนี่ยให้ได้ 4%ขึ้นไป เมื่อรวมแล้วจะได้เป็น 30%ขึ้นไปนะครับ ส่วนชิ้นเกราะจะเป็นอัตราบล็อกนะครับเพื่อให้ยืนได้ แล้วก็แหวนบล็อก ต่อมาจะมีอีวานในการช่วยกางโล่จะบอกว่าทีมนี้เนื่องจากว่าเข้า turn บอสช้านะครับจะโดน damage ค่อนข้างเยอะ ก็อีวานกางโล่นะครับเซตป้องกันทั้งหมด แหวนป้องกัน ประโยชน์ของอีวานสำหรับทีมฟรีรอบนี้นะครับจะมีความสามารถในการช่วยเป็น damage หลักด้วยนะครับเพราะว่าโจมตีที่เป็นเป้าเดี่ยวตัวนี้ถือว่าค่อนข้างแรงอยู่เพราะว่าแรงตามป้องกัน ถ้าเกิดใช้เซอินเป็นตัว damage หลักนะครับกายภาพผมแนะนำเป็นตัว heal อย่างเจ้า UE นะครับที่ C6 สามารถเพิ่มปริมาณความเสียหายกายภาพได้ เซตบล็อก HP เปอร์เซ็นต์แล้วก็อัตราบล็อกแหวนบล็อก สัตว์เลี้ยงฟรีอีกาโคอา ถ้าใช้เซอินกายภาพก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือเซรีนะครับในการเพิ่ม damage กายภาพ ถ้ากรณีใช้ปาสคาวนะครับจะมีเจ้าโน้ตที่เพิ่ม damage เวท การจอง skill เพื่อเคลียร์ลูกน้องใน 2 wave แรกนะครับก็จะมีการเปิดด้วยท่า 3 เป้าของรีโอนะแล้วก็ท่าเดี่ยวเซอิน ท่าเดี่ยวรีโอ ก็อย่างที่บอกแหละมันจะเคลียร์ช้ากว่าไอ้ตัวปราสาทหลังอื่นๆนะครับที่เรามีตัวเคลียร์ damage 3เป้าอยู่แล้ว แล้วก็คูณ1นะครับปิด auto
เดี๋ยวก็รู้ว่าอัศวินเขาสู้กันยังไง
จริงๆรีโออ่ะในปราสาทเนี้ยมันก็ใช้อยู่ปราสาทเดียวก็จริงแต่ว่าถ้าเกิดคุณจะเจาะ2รูเพื่อเพิ่ม damage ในการเคลียร์ wave ลูกน้องก็ได้เหมือนกันนะครับ เพื่อเข้าบอสได้เร็ว
ที่เหลือด้วยนะ กฎของอัศวิน
อีวานเองก็เป็นช่วยตัวเพิ่ม damage ได้นะครับในปราสาทนี้ ต้องเก็บ skill ในการล็อกเป้าของเจ้าอสุราไว้นะใน wave สุดท้าย
ทุกคนด้วยนะ
อันนี้จะมีกลางโล่เพิ่มเติมนะ
ลูกไปซะ
ทีนี้ใช้ได้บ่อยๆนะครับเพราะว่า cooldown มันเร็ว ให้เน้นเรื่องของการเคลียร์ลูกก่อน
กฎของอัศวิน ไม่ยอมให้
ขอเข้า wave บอสก็กางโล่เตรียมไว้เลย พอเข้า wave บอสปุ๊บนะครับให้เปิดด้วยล็อกเป้าของอสุรา และทุกการโจมตีปกติก็จะเข้าคริสหมดนะครับ เราต้องหวังพึ่ง damage การโจมตีปกติด้วยนะนอกเหนือจาก skill
ความมืดจากนรกจะกลืนกินแก
พอเข้า wave บอสนะครับก็จะเริ่ม heal แล้วก็ buff ไปเลยนะตัว damage หลักก็จะเป็นเจ้าเซอิน แล้วก็หลังจากนี้นะครับใช้ damage เดี่ยวเท่านั้นนะ เราจะไม่ยุ่งกับลูกน้องเลยนะครับ
ลงนรกไปซะ
ไม่งั้นเดี๋ยวเจ้าคิดจะตีแรงขึ้น cooldown ไวขึ้น
จงหายไปซะ
แล้วก็ท่าที่เป็นเป้าเดี่ยวทุกท่านะครับสามารถใช้ได้หมดนะไม่ว่าจะเป็นลีโอหรือว่าอีวานระหว่างรอ cooldown skill ท่าอื่นนะ ถ้ามีโอกาสก็แวะไปกลางโล่ของอสุรากับ อีวานเพิ่มเติมนะครับ
บดขยี้ให้แหลกเป็นชิ้น
ข้าต้องการพลังของเจ้าฝากทุกคนด้วยนะ
ปีกแห่งความมืด
พูดสังขาร
แล้วก็พอ cooldown skill ล็อกเป้าของอสุรากลับมาก็กลับมาล็อกใหม่นะครับ
ความมืดจากนรกจะกลืนกินแก
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไปแวะไปโจมตีตัวอื่นซะก่อน
ทีนี้ก็ ตายซะ
แล้วก็การใช้ skill ทุกครั้งของอสุราจะเป็นการสร้างเกราะให้ตัวเองด้วยนะเพราะงั้นก็ไม่ต้องกังวลเรื่องที่มันจะตายถึงแม้จะไม่ได้เจาะรูเพิ่ม
ลงนรกไปซะ
จงหายไปซะ
แวะมาฮิวเพิ่มเติมหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าเข้า wave บอสช้านะครับเห็นไหมแป๊บเดียว60 turn แล้ว ก็เลยมีเวลาในการโจมตีบอสค่อนข้างน้อย
ปีกแห่งความมืด
ตัวล็อกเป้าตายไปแล้วแต่ไม่เป็นไรเพราะว่ามันก็ใกล้จะครบ turn แล้วล่ะ เพราะว่ายังไงล็อกเป้ามันก็มีผลถึง5 turn นะครับที่เหลือก็แค่โจมตีไปเรื่อยตาม turn ที่มี ซีนน่าจะมาไม่ทันเนาะ แล้วอีไวสักรอบไหม
ความมืดจากนรกจะกลืนกินแก
เอ๊ะไม่ทันนะครับได้แค่นี้ ก็ข้อจำกัดของทีมตัวฟรีล้วนๆก็จะประมาณนี้เนาะ ต่อไปจะลองเปลี่ยนเป็นแบบปาสคาวกันบ้างนะครับ
โลกอยู่ในกำมือข้า
ถ้าเปลี่ยนเป็นแบบปาสคาวตัว heal ตัวเสริม damage ที่จะเป็นตัวนี้แทน ลูซี่นะครับ
ลองทำตามฉันดูสิ แบบนี้
กรณีปาสคาวเนื่องจากว่ามันมีอัตรา critical ตั้งต้นจากค่าไม้ตายอยู่แล้วนะครับอยู่ที่ 50% จริงแล้วสามารถทำอัตรา critical ประมาณ 50% ก็คือจบแล้วแต่ว่าของผมก็ยังหาของได้ไม่สุดนะครับก็จะเป็นเซตอัตรา critical นะที่ชิ้นอาวุธเป็น damage critical แต่ว่าไส้ในผมจะหาอัตรา critical ได้ไม่ถึงนะครับ 50% แหวนเพิ่ม damage 2% นะครับ ส่วนลูซี่ก็เอามาเพื่อ heal นะครับแล้วก็ลด cooldown skill ของแถวหลังลูซี่ก็เป็นตัว heal แรงตามป้องกันนะครับเซตป้องกันแล้วก็แหวนต้านทานผล กรณีใช้ปาสคาวก็จะต้องเปิดด้วย skill สั่งเป้าก่อนเนาะแล้วก็ใช้ยิงแล้วก็รี ในการเคลียร์ wave ช่วงแรกนะครับ
เริ่มการแสดงกันเลยไหม
จงสิโรราบพลังแห่งการทำลาย กฎของอัศวิน ที่เหลือด้วยนะ
แต่จริงๆการเคลียร์ wave อะก็คือถ้าเกิดพลังโจมตีตัว damage หลักมันสูงพอ มาใช้การโจมตีปกติก็จัดการได้แล้วล่ะเห็นไหม
ที่เหลือด้วยนะ ดูให้ดีพลังของจักรพรรดิ กฎของอัศวิน ลูกไปซะ
ข้าต้องการพลังของเจ้า ฝากทุกคนด้วยนะ
ไม่ปล่อยไปหรอกนะ ไม่ยอมให้ผ่านไปหรอกนะ
เตรียมตัวนะครับเข้า wave บอส เริ่มจากแปะจุดอ่อนนะครับแปะล็อกเป้า
ความมืดจากนรกจะกลืนกินแก
ทีนี้ก็ ตายซะ
ก็ reset skill
ความมืดจากนรกจะกลืนกินแก ความมืดอันเปล่งประกาย
แล้วก็ยิงท่าใหญ่นะครับ
ปีกแห่งความมืด
เอาจริงนี้ก็บอกตรงๆว่าเพิ่งเคยใช้ตัวปาสคาลครั้งแรกเหมือนกัน
จงสิโรราพลังแห่งการทำลาย
แล้วก็ใช้ลูซี่ฮิลนะครับ reset cooldown ไปกลางโล่นิดนึงนะครับ งั้นไขเดียวกันนะครับเนื่องจากเข้า turn บอสค่อนข้างช้านะ ทำให้ต้องดูแลตัวเองค่อนข้างเยอะทั้งโล่ทั้ง heal
ฝากทุกคนด้วยนะ
ต่อไปรี skill
ลงนรกไปซะ ลงโทษประหาร
แล้วก็ยิงท่าใหญ่ ยิงท่าใหญ่ครั้งหนึ่งของเจ้าปาสคาลถือว่าหวังผลได้พอสมควรนะครับ
ดูให้ดีพลังของจักรพรรดิ
ต่อไปกลับมาล็อกเป้า
ความมืดจากนรกจะกลืนกินแก
ทีนี้ก็ ตายซะ
ปีกแห่งความมืด
มาเรียบร้อยตัว damage ตายไปแล้ว
ลูกไปซะ เยื้อ
จริงปาสคาลจะทำได้ดีกว่านี้นะครับแต่ว่านี้ยังพิวไม่สุดนะเพราะว่าอุปกรณ์ก็ยังไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่
อย่ามาขวางนะ ลงนรกไปซะ
ก็นี้ก็จะเป็นขีดจำกัดนะครับตามที่บอกว่าถ้าเกิดมันยังใช้อสุราอยู่ แต่ว่าการบิวที่ถูกต้องจริงๆอ่ะก็ในกรณีที่คุณมีเจ้าบิสกิตนะครับ ถ้ามีบิสกิตแล้วก็บิวของของพาสคาลนะครับให้อัตรา critical เต็ม 50%แล้วเอาที่เหลือไปลงจุดอ่อนนะครับให้ได้ประมาณ 50-60% นี่แหละ แล้วก็เอาบิสกิตมาเพิ่มจุดอ่อนให้เต็ม100พาสคาลก็จะตีเข้า100นะครับไม่ต้องใช้อสุรา ในกรณีตัว heal เสริมสามารถใช้เป็นลีน่าได้เช่นกันนะครับในการเพิ่ม damage แล้วก็ตำแหน่งสุดท้ายอย่างอีวานถ้าเกิดคุณยืนไหวนะครับก็สามารถใช้เป็นพวกตัว damage 3เป้าแรงๆได้เช่นกันนะครับเพื่อเคลียร์ wave 1กับ wave 2ซึ่งตัวละครแนะนำกรณีถอดอสุราออกไปนะครับก็จะแนะนำเป็นมิโฮที่โจมตี 3 เป้า แปะเวทเบาบางเสริม damage ให้กับเจ้าปาสคาลได้ แล้วก็มี passive ในการเพิ่ม damage จุดอ่อนเพิ่มเติม ประมาณนี้นะครับสำหรับขีดจำกัดสายฟรี 100%นะครับก็น่าจะประมาณได้แค่ 200,000 แหละการทำ 300,000 ก็ต้องบิวตามที่บอกนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ